ลองเล่น The Wraith อีกครั้งหนึ่งดิอยากรู้ว่า The Wraith มันจะไหวหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวมาดูดิว่าตานี้เจอยังไง ว่าตานี้เจอทีมยังไงไหนดูสิ เฮ้ยไฟฉายคนเดียวพอสู้ได้อยู่แต่ถ้าเกิดไฟฉายทั้งทีมผมไม่ไหวไฟฉายทั้งทีมไม่ไหวจริงๆโอ้โหแล้วแล้วกดกันไว้ด้วยนะกดกันไว้ด้วยนะโอ้โหแล้วคอเด็ดสามตัว คิดดูดิคอเด็ดสามตัวมึงเดินกันมืดเลยทีเดียวทีเนี่ยจะหาเจอไหมเนี่ยคอเด็ดสามตัวมึงเดินกันมืดเลยแหละแม่งขอให้ได้เก็บดีกว่าเกมท้ายเลยเก็บไปได้ตัวหนึ่งก็ยังดีว่าเกมสุดท้ายนะมา ไอ้ห่าโอ้
Surprise, motherfucker.
ย ด่านนี้ถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละมันก็ดีแหละแต่ถ้าเกิดว่าโดนโดนโดนเล่นห้องที่มันปิดตายก็โอ้ลำบากเหมือนกันอะ แล้วผมบอกนะตาเนี่ยด่านเนี่ยผมโคตรตาถั่ว โอ้แล้วทำไมเมื่อกี้ผมไม่หวดไปเลยวะ จังหวะจังหวะเมื่อกี้น่าจะหวดเออพับไม้ไปแล้วหนึ่ง พับไม้ไปแล้วหนึ่งพับไม้ไปแล้วหนึ่ง โอ้ยตัวไฟฉายนี่มา โอ้โอ้โหมันวิ่งไปฝั่งนู้นไอ้ผมคิดว่ามันอยู่ตรงนี้ โอ้แล้วคอเด็ดกระดาษนี้บ้าไอชิบหายแล้วคอเด็ดกระดาษนี้โคตรมืดอะผมบอกเลยโคตรเนียนอะคอเด็ดกระดาษเนี่ย โอ้โห แล้วห้องแม่งเข้าได้ทางเดียว
เออ ไอ้สัส
โอ้ยปั่นไวเกิน
มึงจะไปไหน
ปั่นไวเกิน โอ้โห แม่งเอ้ย เฮ้ยเนี่ยจังหวะไดฮาร์ดโคตรเปิร์โคตรเหี้ย
แตก
โอ้โหสามเครื่องอ่ะไอ้เหี้ยสามเครื่องอ่ะ
First blood.
ช่วยกันไวจังวะ ไม่ใช่เครื่องข้างบนแต่เสียงข้างนอก เสียงเครื่องข้างนอก
Run, bitch! Run!
โอ้โหปั่นเสร็จกันไวชิบหาย ปั่นเสร็จกันไวโคตรอ่ะ ต้องใช้คำว่าไวโคตรอ่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เด็กดื้อต้องโดนเลยค่ะ
Nope.
คิวสองแค่นี้กูจะบอดให้ไหมล่ะ
Nani?
Good job.
Nope.
นั่นไง
มันเจ็บกันทุกคนเลยนี่หว่า
แตก Easy ไปเกิดใหม่ไป
โอ้ยช่วยกันเก่งช่วยกันเก่ง
กินนิ่มๆเลย
เดี๋ยวจะบ้าออกมานี่
มันต้องล้มสักคนแหละวะมันต้องล้มสักคนแหละวะ อ๋อคนนั้นมีลูกเองคนนั้นมีลูกเอง โอเคเดี๋ยวได้สนุกเดี๋ยวได้สนุก
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
หวดไปดิหวดไปดิ เอ้าคนนี้ตายแล้วเหรอแม่รีบจังเลย โถ่เอ้ยถ้ารู้ว่าคนนี้ตายแล้วจะไม่แขวนนะเนี่ยเพราะว่า จะเก็บไว้ให้คนสุดท้าย เวลาต้องรีบหาท่อก่อนถ้างั้นอ่ะ เอ้ยเอ้ย แม่ โชคดีจังเลยนะเนี่ย <laughs> โชคดีจัดเลยอะโชคดีจัดเลยโชคดีจัดเลยผมบอกเลยโชคดีจัดเลย ผมไม่เคยเล่น The Wraith มาก่อนนะเอาจริง ในตาที่สองนะครับที่เล่น The Wraith นะ เจอแล้ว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  เก็บสี่ เก็บสี่ปิดท้ายว่ะก่อนลง stream มาไปขึ้นเขียงไอ้หนูแขวนไปซะ สวย หาทำลายประตูเล่นดีกว่า มีประตูให้ทำลายเล่นไหมเนี่ยน่าจะไม่มีน่าเอานี่ไง ทำลายประตูเอาแต้มซะหน่อย เออแต้มเพิ่มเอาแต้มเพิ่ม โอเค เกมสุดท้ายได้เก็บสี่ด้วย เดอะเรท พอดีสามชั่วโมงพอดีเที่ยงคืนห้านาทีพอดีเลยว่ะโอเคได้สองขีดนะแรงไม่ได้เยอะหรอกนะครับ จี จี ดับเบิลยู พี ไปนะ